เอาละครับ สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ อยู่กับผม pariwat เองนะ วันนี้เราอยู่ใน map ดับเบิลยู เค ซี นะครับผมนะ ก็มาได้เวลาแต่งตัวกันต่อนะรอบที่แล้วเนี่ยผมแต่งเป็นมิตะใช่ไหมมิตะชุดนอนนะ แต่รอบนี้นะครับผมจะแต่งเป็นมิตะชุดธรรมดา ใช้คุ้มเลยใช้คุ้มเลยสองตัว อ๋อทำไมรอบนี้มันแพงกว่าตัวที่แล้วอ่ะ ไม่ต้องลองชุดหรอกครับ ซื้อเลยอ่าร้อยเจ็ดสิบห้า Robux นะครับนะกดซื้อไปเลยนี่ไง ตอนนี้ก็ยังเป็นตัวธรรมดาอยู่นะ เห็นไหมตัวธรรมดาอยู่เนาะ ก็ให้เรากดคลิกเข้าไปตรงนี้ แล้วก็กดวิวนะครับนะ แล้วก็กดปุ่มสีเขียวตรงนี้เลยนะ แล้วก็กดโอเค อ่า แล้วก็กดรีรอบนึงฮึบ ไอ้หยา น่ารักจังเลยอ้ายมีหมวกนะ โอเค ใครที่อยากแต่งตัวแบบผมนะ ลิงก์จะอยู่ใต้คลิปเลยนะครับนะ แล้วก็ทุกคนเนี่ยสามารถเสนอตัวละครที่อยากให้เขาเอามาเพิ่มใน map ได้นะถ้างั้นเราไปเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ
ใครที่กำลังตามหาร้านเติม Robux ผมมีร้านจะมาแนะนำ Lawabux ร้านรับเติม Robux แบบ ไอ ดี Pass ไอ ดี ต้องอายุเกิน สิบสี่ วันด้วยนะ ไม่งั้นเดี๋ยวเติมไม่ได้นะครับ ทางร้านเนี่ยยังรับกด game pass rate เจ็ดด้วยนะ ไม่ว่าจะเป็น Blox Fruits King Legacy อีกหลาย map จะนับไม่ถ้วนเลย แล้วก็ยังรับฟาร์ม map Blox Fruits ด้วยนะครับสำหรับใครที่สนใจลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับ
สั้นชื่อเลย พ่อใหญ่ใส่เกงขาสั้นด้วยเชี่ย
สวัสดีครับน้องหลาม
เฮ้ย เอ้ยตกใจ
เออโฟแบงเยเจอย่าตีกันอย่าตีอย่าตีกัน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 
เฮ้ยแกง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  เออ
เฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ย
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยโหดจัด
พี่ก็ได้ยินเสียงตัวเอง
เออ
พี่หลงกูได้ยินจากใครอ่ะ
อะไรไม่ได้ยินเสียงด้วย ไอ้เหี้ย ไม่ได้ยินเสียงตัวเอง
ได้ยินเสียงตัวเองอ่ะ
แกคือใคร
ใครจะได้ยินเสียงใคร
มึงใคร
ใครคือใคร
เสียงใครเฮ้ยไม่ไม่ใช่เสียง
มึงใครเนี่ย
เออ
ของใครอ่ะ
ไม่พูดตามกูไอ้เหี้ย
เออ
กูได้ยินเสียงตัวเอง
พอหรือเปล่า
นี่เสียงตัวเองนี่เสียงตัวเอง
ได้ยินเสียงตัวเองปะ
ได้ยิน
ลอง reset สิ
แม่งถึงก็ออกเกมเข้าไปอ่ะ
พี่พี่ pariwat พี่
เฮ้ย
โดนเลื้อนอ่ะ
บอกผมไหมอ่ะ
พี่ pariwat
ผมทำอะไรผมช่วยอะไรคุณได้ อะไรนะอะไรนะ
คนในแบบเลื้อนอ่ะ
อะไรนะ
เขาด่าผมอ่ะ
ใครใครใคร
พวกไอ้พวกเนี้ยพี่
พวกไหนอ่า
ผมโดนเลื้อนอ่ะ
มาถึงก็มีคนฟ้องเลยเหมือนรู้ว่าผมเข้าเซิร์ฟมา
ตรงกลางเลยพี่ เนี่ยคนเนี้ยพี่เขาเลี้ยนผมอะ
เอ้ย ได้ไงพี่ป๊อปไปไหนพี่ป๊อปไปไหน
ผมอะ
อยู่นี่ผมอยู่นี่พี่
จัดการเลยพี่ป๊อปจัดการพี่ป๊อปจัดการดิเฮ้ย
ได้พี่เพิ่มออนไลน์ผมหน่อยพี่
เฮ้ย
นี่
โอ้ยสัตว์แสบตา
หล่อปะ
ดู
โอ้มันเป็นออร่าครับความหล่อของผมเองนี่แหละครับแล้วทำไมล่ะออร่าความหล่อ พี่มีแบบทำโอ้โห นี่แหละ
อะไรอะไรพูดอะไรขออีกรอบดิ ออกเกมเลย กลับมากลับมาเป็นพี่ป๊อปละอะไรนะ
ทำให้เครื่องแหลกครับพี่
ทำให้เครื่องแหลกเหรอทำ
ออร่าเครื่องแหลกอะ
ทำทำไมอะ ว้า
โอ้นี่แหละนี่แหละ
โอ้ยคอมคอมคอมแต่คอม เย้
ฟังยังเจนะครับผม
ขอขอดูจูเลยได้ไหมขอดูจูเลยได้ไหม
ได้เลยครับ ฟังยังเจครับ เฮ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย ช่วยกูด้วย
เอาพี่ออกไงทีนี้
อุ้ย อุ้ย
ตามติดตัว
เฮ้ย ไม่นะ แต่ที่เราอุ้มคนนี้อยู่อ้าวไม่คนนั้นมาได้ไง
เฮ้ยอะไรเนี่ย
ฮะ เอ้าเฮ้ยอ๋อ รู้ละ รู้ละโอเค รู้ละรู้ละ
สวัสดีครับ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  สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ เอ้าก็ที่อุ้มกันอยู่ไงอะไรอะจำไม่ได้หรอ อะไรอะก็ที่อุ้มกันอยู่ไงจำไม่ได้เออ เอ้าเขาหนีไปไหนอะ
เอ้าเขาลืมพี่ได้ไง
เอาลืมโอ้อะไรอะอุ้มอุ้มกันตั้งนานลืมได้ไงอะ
ไม่หญิงเหรอ
ไม่ใช่
ไม่ใช่ กูโดนเหรอ ไม่ใช่ผู้หญิงเหรอ
ไปไหนอะไปไหน
เอฟเฟกต์อะไรเนี่ย
ไปไปไหน ไปไหนไปไหนอะ ไปไหน
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว
เฮ้ยเขาหนีเขาหนีเราทำไมอะ
ตัวเอาดิ
เอฟเฟกต์ครับเอฟเฟกต์
กลิ่นตัว
เหม็นเปรี้ยวไปอาบน้ำบ้างนะ
เพิ่งอาบมาเอง
อ๋อโอเค
พี่ไม่น่าว่ะอย่างมึงน่าจะเหม็นเปรี้ยวพี่เขียวเลยเนี่ย
เฮ้ยไปไหนอะไปไหนแล้วไปไหนแล้วไปไหนแล้ว ฮัลโหล สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เริ่มหนุ่มไป
เปรี้ยวเนี่ย
หนุ่มไป
หนุ่ม
ลืมเราแล้วเหรออุ้มเราตั้งนาน
อุ้
มเราไปหน่อย
มึงจะเอาปะล่ะ
ไม่ใช่ มันไม่ใช่ผู้หญิงหรอก
ใครวะ
อุ้มอุ้มเราหน่อย
ไอ้ฟ้า
จริงเฮ้ยโดเรมอนไอ้เหี้ยโคตรเฟี้ยว
อังอังอัง
นี่ติดตัวเอง ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
ไม่พี่ไม่
เสียงสะท้อนมาจากไหน
เฮ้ยเองต้องรีคอมเองต้องรีคอมมันเป็นบั๊ก Roblox ต้องรีคอมเปล่าต้องรีคอม
เอาเหรอ
ต้องรีคอมต้องรีคอมแล้วก็ลง Windows ใหม่มันบั๊ก
ฮะ
Windows เลยเออ
ใช่ฉันต้องลง Windows ใหม่
โอ้ถ้าทำขนาดนั้นกูยอมลบ Roblox ดีกว่าไอ้เหี้ย
จริงจริงมันเป็นบั๊กอันเป็นบั๊กมันต้องลง Windows ใหม่เผื่ออาจจะต้องเปลี่ยนบอร์ดด้วยเนี่ยอาจจะต้องเปลี่ยนบอร์ดด้วย
ต้องต้องออกเกมเข้าใหม่ถ้าถ้าถ้าบั๊กอะต้องออกเกมเข้าใหม่เฉยออกเกมเข้าใหม่ออกเกมเข้าใหม่
ใช่เหรอ
อืมเป็นบ่อย
ใช่ถูก
ต้องลง Windows ใหม่ต้องลง Windows ใหม่
ออกเกมก็พอแล้ว
เองลงเป็นไหม
อ่ะเดี๋ยวกูลองดู
ลงเป็นไหมเดี๋ยวพี่โทรไอจีไปหาเองงั้น
เสือก
เดี๋ยวพี่โทรไอจีไปหา
เฮ้ยว่าไง
เออแล้วเอาเฟซกูคืนมานะ
พี่โทรหา
เอ้ย ไปหาแกล้งเขาเฮ้ยอะไร อะไรอะไร
ผมอยากกินข้าวเหนียวหมูปิ้ง พี่มีไหมอ่ะ
กินตีนไหม
เฮ้ยอ้าวพูดเงี้ยพี่ได้ดิพี่มีปะล่ะ
ลง Windows ใหม่พ่อมึงอ่ะ
จะด่าเขาทำไมเนี่ย
โอ้
จะเอาตัวคนอื่นไปทำบัตรสีบัตรเถลิง ดึงได้วะ
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
ฮะ วิ่งไปตรงคนเยอะวิ่งไปตรงคนเยอะ วิ่งไปตรงคนเยอะ ไปที่อื่นไปที่อื่นตรงนู้นอ่ะตรงนั้นคุยกันอยู่ไป
ไปไหน
ไปไปไปนั่นวิ่งไป
มันไม่วิ่งกันดินายผมวิ่งอยู่เนี่ยฮัลโหล
วิ่งไป วิ่งตรงไปวิ่งตรงไปเลยตรงไปเลยตรงไปเลยตรงนู้นน่ะตรงนู้นน่ะ
เออมันวิ่งไม่ได้มันมันมันวิ่งไม่ได้
เฮ้ยเฮ้ยอยู่อยู่เฮ้ยอยู่เฉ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 ย
เฮ้ย
ไปเลย ไปเลย ไปเลย
คืออะไรอ่ะ
น่ารังเกียจ
วิ่งไป ไปที่คนเยอะๆเออสวยสวย
Human bomb
เย็ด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 
คนโรแมนติกคนโรแมนติก
เฮ้ยขอบคุณครับ
ส่งก็เป็น
ผมขอ
ส่งก็เป็นไอ้มืดซอยแปด
เฮ้ยจริงครับผมอนิเมะคุงครับมืดซอยแปดไหนอนิเมะคุงครับเมะคุงครับ
มึงไปกันส้นตีนเลยอุ้มกูอีควาย ขึ้นมาเฮียอะไรลูกอีดอก
จำมัน